สวัสดีครับ ช่องเหน่อพารวยนะครับ อันนี้ก็จะมาเล่าข่าวของเกี่ยวกับเรื่องของเซเลบเนาะแล้วก็ซุปตาร์ทั้งหลายนะฮะเรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของ NFT นะครับ ซึ่งลงทุนเอาไว้แล้วก็ตลาดมันก็ร่วงลงมาเรื่อยๆเลยนะครับอ่านี่เพราะทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้ว NFT นะตลาด NFT มันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ผมมองว่ากระแสของ NFT มันก็ drop ลงเรื่อยๆ แล้วก็มีการโปรโมทน้อยลงนะครับ แต่ว่า NFT นะฮะเห็นไหมครับแต่ก่อนหน้านี้คือโหเต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของลิงเอย Snoop Dogg เอย NFT ต่างๆ ขายได้มูลค่ามหาศาลเลย ตอนนี้เรียกว่าโอ้โหนะ จาก จากราคาแพงโคตรๆเลยนะพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะอ่า ลิงเบื่อเนี่ย <laughs> จากจากแพงโคตรๆเลยจนแบบโหยับเยินนะฮะนี่ฮะหลายๆตัวก็นะ เกิดเรื่องของ NFT ที่มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้น ผมคนนึงก็โชคดีไปนิดนึงนะฮะไม่ได้ หันมาเล่น NFT เท่าไหร่ แต่ก็ซื้อเหรียญ NFT นะ ก็ยังมีซื้อเหรียญนะครับ เพราะฉะนั้น NFT หลายๆคนก็จะเห็นว่าราคามันตลาดมันร่วงลงเรื่อยๆนะฮะนี่มาดอนน่าก็มีนะครับอ่า ผมไม่รู้ว่ามีใครซื้อบ้างเอ่ยนะมีใครซื้อสะสมของ NFT ไว้บ้างนะครับ เพราะตลาดผมว่า NFT มันมาเร็วไปไวอ่ะน่ากลัวนะครับ เปิดตลาดได้เร็วแล้วก็ NFT มันค่อนข้างแบบ ความชอบเฉพาะจริงๆนะครับ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของความสนใจความชอบเฉพาะเฉพาะกลุ่มเนาะอ่าเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าพวกนี้มัน มันเป็นอะไรที่แบบไปได้ไวมากๆเลยนะครับ โอกาสเสี่ยงที่จะแบบ ขาดทุนสูง แต่ว่าถ้าเราลงแบบเขาเรียกอะไรจังหวะดีๆ ก็น่าจะได้กำไรสูงเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยมาดูว่าเออ ตลาด NFT ค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะแล้วก็ร่วงร่วงลงอย่างหนักเลยนะครับอ่าฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเหน่อพารวยด้วยนะครับ วันนี้ก็เลยมาเล่าเรื่องของ NFT ที่ตลาดที่มันผันผวนค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็การลงทุนมีความเสี่ยงเนาะคลิปนี้ก็แค่มาบอกกล่าวเล่าเรื่องกันนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าตลาด NFT เป็นอย่างไรบ้าง สวัสดีครับ